แต่พี่ไม่ไม่โกรธกันนะถ้าผมไปขายสี่เจ็ดสี่แปดอ่ะ
ได้ ได้ครับพี่ได้ครับ
โอเคแต่ผมก็เพิ่มให้พี่พันหนึ่งอ่ะ
โอเค
ก็เป็นสี่หมื่นห้า
ชลบุรีครับพี่
มาจากชลบุรี
ใช่ครับ
อ๋อเดินทางมากับแฟนเหรอ
ใช่ครับพี่
โอเคได้เดี๋ยวผมดูให้นะหากล้องก่อน
เห็นพี่โพสต์รับซื้ออะไรอย่างงี้ก็เลยลองทักมาดูหาเงินไปหายายครับ
ได้ ได้ได้ ไม่มีปัญหาดิคือพระถ้าผมดูแล้วมันมีแนวแนวโน้มที่มันจะแท้
ครับ
ผมก็จะให้มาหาที่ออฟฟิศเลยแต่ถ้าเกิดผมดูแล้วองค์ไหนมันไม่มีแนวโน้มอะไรเงี้ยผมก็ไม่อยากให้มาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดความเสี่ยงมาแล้วมันไม่ได้เสียไม่ได้ตังค์เงี้ยแต่ถ้าผมดูแล้วมันมีแนวโน้มโอเคมีแนวโน้มที่จะได้ตังค์เงี้ยผมก็จะให้มาเลยอย่างของพี่
อ๋อ
Okay.
พี่ส่งมาภาพรวมผมก็บอกว่าเอาชุดนี้มาดูดีกว่าส่วนชุดอื่นผมก็ไม่ได้ให้พี่เอามาดูอันนี้จะนงเล็กหลวงปู่โตะนะครับนะครับเดี๋ยวผมค่อยถามราคาทีเดียวแล้วกันนะผมดูก่อนอุ้ยอันนี้องค์จริงแดงกว่าในรูปอย่างเงี้ย
ใช่พี่ผมได้มาแดงเลยพี่
เฮ้ยดูอย่างนี้องค์จริงแดงเลยนะนี่ให้ลูกค้าดูนี่นะครับอันนี้คือหลวงปู่ทิมนะอันนี้องค์จริงแดงมากนะครับพี่เขาก็ถือพระมาชุดหนึ่งนะครับชุดนี้นะครับก็มาจากที่ไหนนะ
ชลบุรีครับพี่
ชลบุรีนะครับก็ยินดีดูแลให้นะครับมาหาผมก็สามารถส่งรูปเข้ามาดูได้ได้ในไลน์ก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจมานะฮะมันจะได้ไม่เสียเที่ยวด้วยอันนี้พระประการ
ใช่ครับพี่
อันนี้เพิ่งได้มาแน่เลยเนี่ย
ใช่ครับเพิ่งได้มาไม่นานนี้ครับ
เพราะว่าพระเขากำลังแพงอ่ะโอเคผมดูดีหมดนะยันดวงเล็กพี่เอาเท่าไหร่พี่ตีมาเท่าไหร่อ่ะ
สี่ สี่หมื่นสี่ครับ
สี่หมื่นสี่แต่จริงพระเขาสวยนะ
ใช่ครับ
อันนี้ผมซื้อให้พี่สี่หมื่นห้าแล้วกัน
ขอบคุณครับพี่
ผมให้พี่เพราะพูดตรงผมก็ไปขายสี่หมื่นเจ็ดสี่หมื่นแปดแต่พี่ไม่ไม่โกรธกันนะถ้าผมไปขายสี่เจ็ดสี่แปดอ่ะ
ได้ ได้ครับพี่ได้ครับ
โอเคแต่ผมก็เพิ่มให้พี่พันหนึ่งอ่ะ
โอเค
ก็เป็นสี่หมื่นห้าอ่าปกปทิม
องค์นี้ขอ สี่สิบแปดละกัน อันนี้ผมก็ซื้อความสวยมาเลยอะพี่
เอาแบบได้เสียเลยนะ
ครับ
ผมขอพี่เอาสี่สิบหก
ผมขอสักสี่สิบเจ็ดได้ไหมพี่
โอเค
ประหยัด
จัดไป
ครับ
อันนี้สี่สิบห้าอันนี้สี่หมื่นสี่หมื่นเจ็ดแล้วองค์เนี้ยปิดตา
สิบ เจ็ด ครับ ขอสองหมื่นห้าละกันพี่เนื้อ
สองหมื่นห้า
รุ่นสอง
อันนี้ผมไม่ต่อแล้วกันนะ
โอเคขอบคุณครับพี่
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้พนวีเหรอหลวงปู่ทิมอันนี้เอาเท่าไหร่
พันนา สามพันได้ไหมพี่
สามพันเหรอ
ใช่ครับ
ถือว่าไม่แพงนะ
ไม่แพงใช่
โอเคอันนี้ผมซื้อให้แล้วกันอันนี้ยันดวง
ครับ
สี่หมื่นห้าพันบาท
พี่ ครับ
ผมเพิ่มให้พันหนึ่งแล้วก็อันนี้สี่หมื่นเจ็ดปกแปดรอบปุทิม
ใช่ครับ
และอันนี้ปิดตาสองหมื่นห้าเนื้อเงิน
ครับ
ส่วนอันนี้สามพัน
ครับ
ก็เป็นยอดโอ้ยพอดีหนึ่งแสนสองหมื่นบาทก็ชุดนี้ก็ถือว่าพี่เขาเป็นเป็นเป็นอ่าเป็นพี่ที่ใจดีเมตตามากๆนะครับก็ถือว่าเขาเปิดมาก็ไม่ได้แพงอะไรหรอกนะครับก็พูดตรงๆว่าถ้าไหนผมมีมุมมีช่องว่างไปต่อผมอาจจะให้เพิ่มนิดหน่อยนะครับโอเคนี้เอาเงินสดหรือเงินโอนพี่
เอาเดี๋ยวโอนก็ได้ครับพี่
โอนนะโอเคก็เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมโอน
ได้ครับ
โอนให้พี่บอกเลขบัญชีมาเลย
อ่า เป็นไทยพาณิชย์ครับพี่
ทำอันนี้โอเคนี่ครับ
โอเคครับพี่
นี่ครับโอเคขอบคุณมากครับสำหรับใครนะครับมีพระอยากปล่อยนะครับให้ผมเช่านะฮะก็สามารถส่งรูปนะครับเข้ามาใน ไลน์ แอดนะครับตามด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะก็รับเช่าทุกสภาพไม่ว่าจะเป็นพระหน้าไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าผมซื้อผมดูผมชอบนะครับเจอจ่ายจบแน่นอนนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่มากๆนะครับโอเคครับเดินทางปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ ครับพี่ครับสวัสดีครับพี่